กาบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน,น้องๆทุกท่านครับกับผมสอแสแบงแห่งคนรักเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทขององ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาปุ๋ยพลอดุลยจดีในรัชการที่เก้าของเราเนี่ยครับท่านสำหรับสองเหรียญสองปศนี้เอ้ยสำหรับสองเหรียญน,นี้เป็นปีพศเดียวกันนะครับท่านปีพศเดียวกันนะครับแต่คนละรุ่นแค่นั้นเองคือ รุ่นห้าบาทกับเหรียญสิบาทครับท่านรับรู้รับว่าเหรียญนี้เหรียญห้าบาทจะเป็นปีพศเลยนะครับท่านติดอยู่หนึ่งในสิบประดับที่หายากเลยไหมครับสั้งแต่สองเหรียญนี้นะครับท่านลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านซูเปอร์นิกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีนี่ครับผสมทองแดงนะครับเนี่ยคซูเปอร์นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยดูดิครับเีทองแดงเงินสัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะขอบเฟืองนี่โอ้โหสุดยอดมากครับตั้งแต่เหรียญนี้ คมชัดเจาะมากครับนี่ครับดันดันหน้าครับเร้มาดูอย่างนี้ like ครับงเห็นชัดเจนครับดูใกล้ไปดีกว่าเห็นชัดเจนเลยครับตัวังสือเห็นชัดเจนมากครับภูมิพลอดุลเดชดส่วนด้านหลังก่อรัชกาลทีเก้าครับท่านแล้วบนรงทุองท่านดูดีครับเห็นรอยนูนขึ้นมาชัดเจนครับก็มีระยบุบระบบิปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านมาใช่เลยครับท่านสำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับองคมชัดเจาะทีเดียวครับท่านเห็นชัดเจนมากเลยครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างยังว่ายเลานะครับ งานไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีงานทําครับมาดูขอบเฟืองที่กว่าครับเหรียญนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับเหรียญนี้ครับจะมีละยบุบลยบี้ไหมดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆจนครบรอบนี่นะครับเราถึงจะเห็นบ้าลยบุบละยบี้อยู่ตรงไหนครับสําหรับเหรียญนี้ครับมีไหมตอนที่ผมดูเดี๋ยวไม่มีเลยครับท่านไม่มีเลยครับท่านขอบเฟืองสุดยอดครับผมชักเจ๋ามากครับ การสึกล้อมีครับแต่นิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงกับมากมายอะไรเลยนะครับสําหรับเดือนนี้นะครับสุดยอดจริงครับหายากมากที่เจอแบบนี้ได้นะครับนี่ครับอืมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับท่านประเทศไทยพศ2537ันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านสองห้าสามเจ็ดนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับส่วนตุกังคือวัดเบญจมาศวิพิตรศิวะราครับต่ำลงมานนี่คือกระเบื้องครับท่านกระเบื้องแล้วก็ปลังสุดก็ห้าบาทไป่ห้าบาทอัลบินนะครับดูตรงนี้ครับ หัวบอยไม้ไม่มีรอยฉีดนะครับนี่รุ่นั้ตั้งแต่หาได้ขาดตรงนี้ครับที่ปาปกาจีเราขึ้นมาหัวบนใบไม้บอยไม้เนี่ยไม่มีรอยฉีดนะครับนี่ครับราคาดีมากครับนนักสสมต้องการแบบนี้มากเลยนะครับท่านเพราะทุกวันนี้หาเจอยากมากนะครับท่านเรามาดูขบ้าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสิบเ็ดเหรียญห้าบาทนี่จํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไรครับสองห้าสามเ็ดเนี่ยจํานวนการผลิตอยู่ความกว้างของเหรียญยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักเจ็ดจุดห้ากรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมืเหรียญนะครับท่าน123่งร้อยล้านสี่แสนเหรียญนะครับท่านในดับจุดนะครับอยู่ที่เหรียญละ50บาทเท่านั้นเองครับท่านมาดูเหรียญที่2ครับนี่คือเหรียญ10บาทนะครับท่านปีพศเดียวกันได้นะครับท่านแต่เราไม่รู้ครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และด n c ซขอให้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับสำหรับเหรียญ10บาทเดือนนี้ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับอยู่เปอร์นิิเคลอยู่ด้านนิกสวนเก สีทองล้วนครับสวยงามปรการนะครับเ่ยแบบนี้ครับหาเจอยากมากที่เจอได้นะครับแบบนี้คมชัดเจาะมากครับท่านภูมิพลอรดุนกระดิดอยู่เบื้องหน้าพงท่านสวนด้านหลังกว่ารัชกาลที่เก้าครับท่านดาวประหลกพงท่านดูครับโอ้โหสวยงามมากนะครับท่านมาดูขอบเฟืองเดียวกว่าครับเลนนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับขอบเฟืองเลนดีครับโอ้โหครับสุดยอดครับคมชัดเจาะมากครับท่านขอบเฟืองสลับเรียบนะครับขอบเฟืองสลับเรียบเียนนี้ก็มีระบุ์ลรยบีอยู่นะครับเห็นอยู่กับปลายแบบกาจีนี่นะครับท่าน ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับเลยบุกเลยบี้มันก็ต้องมีปกติธรรมดาแะละเพราะเลียนแบบนี้ผ่านการใช้มาอย่างจ็บเยื่อดีนะครับท่านนี่ครับมาดูด้านหลังดีกว่าครับเพราะเป็นปีพศอะไรนะครับก็ปีพสสองห้าสามเกตนะครับประเทศไทยพอจรวพันห้าร้อยเอ้ยสามสิบเ็ตครับท่านสองห้าสามเ็ดนะครับท่านมันอิอยู่ในสิบอันดับที่หายายนะครับเนี่ยสําหรับปีพสนี้ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุนราชวราลามแต่ลงมานี้คือแม่นาม้างจักรพรรดี๋ยวล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอัลลีบิกน,นะครับเราไม่รู้ครับว่าเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามเจ็ดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสองห้าสามเจ็ดจำนวนการผลิตก็อยู่ที่โอ้โคู่มืออยู่ไกลเกินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ 1 5 0 5 9 8้อยล้านห้านเหมรียญนะครับท่านในระดับยูนซีนเขาอยู่ที่เหรียญละ100บาทครับท่านหนึบาทนะครับนึ่งสำหรับเดืียนี้ครับท่านสุเหรยียญที่ผ่านกันใช้นี่จะรับตงอยู่ที่สิบาทถึง20บาทเท่านั้นเองนะครับ